ออกจากวัดถ้ำป่าอาชาทอง คณะเราก็รีบเดินทางไปที่หมู่บ้านแสนใจพัฒนา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดถ้ำป่าอาชาทองเท่าใดนัก เราได้ตื่นตาตื่นใจกับการจัดงานประเพณีโล้ชิงช้าของชาวอาข่า มีชาวบ้านแต่งตัวตามแบบพื้นเมือง งานนี้ถือเป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันสุดท้ายของงานปีใหม่ ผู้ที่ยังไม่ได้โล้ชิงช้า ต่างก็จะพากันมาโล้ชิงช้า ก่อนที่หมอผีประจำหมู่บ้านจะผูกสายชิงช้าไว้ก่อนตะวันตกดิน ซึ่งก็คือสิ้นสุดเทศกาลปีใหม่ของชาวอาข่า ส่วนชิงช้านั้นจะถูกปล่อยทิ้งไว้จนกว่าปีใหม่จะเริ่มขึ้นอีกในปีต่อไป โดยห้ามไม่ให้ใครมาเล่นหรือแตะต้องเสาชิงช้าเด็ดขาด หากมีการฝ่าฝืนประเพณีนี้ ต้องมีการลงโทษจากชุมชน
Ca ameu nawr ghaq-or.
อ่าตั้งแต่เช้าตอนตั้งแต่เปิดเลยค่ะ
ค่ะ
เขาเดินตั้งแถว ตั้งแถวต้องต้อนรับในอำเภอกระทุ่งกระบอกไม้ไผ่เรียงแถวเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ
ค่ะ และอันนี้ประกวดอะไรคะวันนี้
วันนี้ประกวดกระทุ่งกระบอกไม้ไผ่โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีกระบอกไม้ไผ่มากระทุ่งที่บนเวทีนะคะ ไม่สามารถไปอันนี้ได้ค่ะ ไปชิงการชนะเลิศได้
อ๋อ แล้วผลออกมายังคะ
ผลยังไม่ออกมาเดี๋ยวบ่ายๆก็จะออก
อ๋อ ค่ะ
สักสิบห้านาฬิกา
ค่ะ แล้วคิดว่าจะชนะไหม
อืม ตัวเองตัวเองก็อยากจะชนะเหมือนกันแต่กรรมการไม่รู้จะเข้าตาหรือเปล่าค่ะ
ประเพณีนี้ให้ความสำคัญกับผู้หญิงนะคะ ฉะนั้นผู้หญิงอาข่าจะมีการแต่งกายด้วยเครื่องทรงต่างๆอย่างสวยงาม มีการแข่งขันการเต้นรำของชาวอาข่าจากแปดหมู่บ้าน ชาวอาข่าก็จะแต่งกายตามแบบชนพื้นเมืองของตน ในงานวันนั้นเราก็ได้เจอคณะถ่ายทำสารคดีของชาวญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน หากท่านใดยังไม่เคยมา อยากจะให้มาเห็นนะคะ ถ้าไม่มานับว่าเสียดายมากค่ะ
我女草娘娘啦，那个草娘嘞娘呀呀娘，这要看把木上铺着草嘞，是菜娘。娘来的，
起来了呀，起得
呀你好娘马家，上铺着草娘嘞，还娘马铺啊。
来，起得来，呀呀
呀娘，要他把木子你草娘娘，
阿妈，米菜喂，
不到草铺娘嘞娘呀呀娘，
家就啦皮阿妈
这要他把木子那女草一那配这边嘛上面要看你看嘛哦。
米菜。阿妈皮干嘞，一毛拉鸟哎，
把儿买来的家呀，你草早就的嘛，
好努头
不能叫草你来你嘞，要看你看嘛哦。
家铺喂，好努嘞呀，啥一毛拉鸟哎，好努
好牛苦家从吹啊，白啊，好牛苦家白嘞，那对马个那草我把怕嘞啊娘。
那一阿妈嘞姐。
มาเงมานุกูจะเบมาซาลาเยเนี่ยจะทำแบบซาลาอยู่อ่ะยาญาเลกูเลยจะถอยเลยเนี่ยเลยอ่ะมึงมีคำมาโอ้มาอย่าอุโมยาพามาตาชาชูตาเอจาลาโอชามาตาสจาตาเลลาอูเกจาชายูเลโยเล
พูดถึงเทศกาลโล้ชิงช้านะคะ เป็นเทศกาลของชาวอาข่าที่ นับถึงบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นการจารีตประเพณีมีมาตั้งแต่อดีตแล้วค่ะ วัตถุประสงค์ที่เราจัดงานก็คือหนึ่งเพื่อฟื้นฟูการแต่งกายของชนเผ่าอาข่านะคะ แล้วก็เป็นการละเล่นของการกระทุ้งกระบอกไผ่ให้กับคนชาวอาข่าค่ะ แล้วสองเนี่ยเพื่อสร้างความสามัคคีให้กับชนกลุ่มทั้งหมดของคนแม่ฟ้าหลวงและชาวอาข่าในจังหวัดเชียงราย รวมถึงอาข่าต่างประเทศ อาทิเช่นรอบนี้ก็มีของประเทศเพื่อนบ้านมาคือประเทศพม่ามาร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ อันนี้วัตถุประสงค์ใหญ่คือแล้ว นอกจากนี้ก็อยากจะให้เยาวชนนะคะ เด็กลูกหลานเรา เรียนรู้วัฒนธรรมสืบทอดด้วยกัน
呃，不从多来个嘞，不从多的好门个嘞，
ปฏิบัติด้วยกันค่ะ
ค่ะ
那年年好个嘞，
คนที่ยังไม่เคยมาหรือไม่รู้จักที่นี่ค่ะอยากจะให้ท่านอบตกล่าวเชิญชวน
不从多的地老母比个俺了，就叫比个会不从去了，啊，对错么多带门个不从去
ให้มาเที่ยวในงาน
ก็
就叫个好包嘞，
ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว
结果呢，结果火药来怕嘞，还有马好呢，
แล้วก็คนใน ไทยจังหวัดเชียงรายและก็
啊，那么那会啊，
ต่างจังหวัดนะคะ
明年活路了也得来女团他在俺的，要么的
เชิญมาเที่ยวเทศกาลโลกชิงช้าได้
要叫么就了上面，
ทุกปีนะคะห่วงระยะเวลาปลายเดือนสิงหากับต้นเดือนกันยาค่ะ
面俺不要俺了嘞，要那我呃。
ก็อยากจะให้ทุกคน
过来俺来，出来俺来都女怕了。
มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ